สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับเพื่อนๆ พี่น้องครับวันนี้ ถ่าย มะละกอครับ มะละกอพันธุ์อะไรเนาะเนี่ย ชมสวนข้างบ้านครับข้างบ้าน ของ ป้าปองครับบ้านติดกันเนี่ยนะครับ พอดีเห็น มะละกอเห็น หลายวันแล้วล่ะ จะเข้ามาถ่ายพอดี ป้าแกอยู่พอดี มะละกอนี่ต้นเล็กอยู่ยังไม่ออกลูก ดูต้นใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นี่ครับ พี่น้องมันพันธุ์อะไรเนี่ย มะละกอ ลูกเขา ยาวๆแล้วก็มีแตก เป็นร่องเป็นร่องแล้ว นี่ครับพี่น้องเห็นไหม ดูนะลูกใหญ่แล้ว ลูก แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไร ถ้าถ้าใครรู้ก็ ทักทายมาบอกหน่อยครับ แต่รู้ว่าเป็นมะละกอนะครับ โอ้ฝนก็จะตกนะครับฟ้าร้องอยู่ มะละกอลูกยาวนะครับลูกหนึ่งก็อยู่ประมาณ โอ้สี่สิบเซนได้เนี่ยลูกใหญ่เนี่ย ต้นเขาก็เล็กนิดเดียวนะแต่ว่าลูกเบ้อเร่อ มะละกอครับ ต้นเล็กนิดเดียว แต่ลูกเต็มเลย น่าสับไปทำมะละกอได้ละส้มตำ แต่ พูดถึงไอ้มะละกอเนี่ยถิ่นกำเนิดเขาก็อยู่นู้นนะ บ้านเกิดเขาอยู่แถวอเมริกากลางนะครับเนี่ย ทวีปอเมริกา นำเข้ามา ช่วงสมัย อยุธยานะครับตอนต้นเนี่ยสมัยอยุธยาเลยที่บ้านเรามีมะละกอตั้งแต่นั้นมานะ มันก็แพร่หลายมาทางเอเชียเราตั้งแต่อินเดียมาบ้านเรา แต่บ้านเกิดเขาโดยแท้ก็ อยู่ อเมริกา อเมริกา ฝนตกฟ้าร้องแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเขาถ่ายทำ คลิป สั้นๆนิดเดียว สวนข้างบ้านครับปลูกอะไรก็ได้กิน โอเคนะครับพี่น้องแค่นี้ก่อนฟ้าร้องฟ้าแลบแล้ว สวนข้างบ้านติดกัน โอเคครับบ๊ายบาย ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ